โอเค ทำเป็นไงบ้าง today?
Yeah. Today, normally I fight Joshua Yai. After they change, and good. I know Starboy good. Pam Didi, no? Suri, Chaidi. I know I need ต่อยฝีมือรู้จัก
ต่อยฝีมือ
ฝีมือใช่แล้วก็เอามาซ้ายซ้าย jab lean back like this. I won't wait him. And I put one kick.
คลิก
Yes, left.
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้
ใช่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ตรงนี้สุดยอดเลย
Huh? What you say?
A little bit high for your technical knockout.
Yeah? What you say?
You use a Thai a little bit Thai.
Yes. Because I stay here 8 years ago. มาที่ไทยแลนด์8ปีแล้ว แล้วก็พ
มาไทยแล้ว8 ปีแล้วอ๋อ อยู่เมืองไทย 8 ปี
ูดนิดเดียวพูดนิดเดียวทุกวันนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเพื่อนเพื่อนคนไทย
คิดไหมว่าจะชนะน็อก KO แบบนี้ คิดไหม
ไม่
มองว่าไม่คิด
เอ้าแต่ว่า
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะน็อกไปขนาดนี้
ใช่ไม่รู้ แต่แล้วคุณมาเตะซ้ายแล้วก็เอาข้างคอน ก็ชนะน็อก
เสียชนะน็อกเลย แล้วได้ตั๋วไปลุยทัวร์นาเมนต์ด้วยมวยรอบ RWS เป็นไงบ้าง
ใช่ 135 135 โลใช่
135 เป็นไงน้ำหนักนี้ 135
หน้ามา
weight
วันนี้ไม่136.8แต่ว่ามีปัญหา
มีปัญหาแต่ถ้าเข้าทัวร์นาเมนต์ไม่น่าจะมีพอมแพมนอกน็อตพอมแพม
ใช่ ได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพื่อนมา สินสมุทรมามามา
ดีครับ
สินสมุทรไม่โอ้ย
พี่
รู้จักนี้
ดูหน่อยพี่ศรีสมุทรเป็นไงบ้างพี่ครับ
รู้จักนี้เอ๊ะสินสมุทร
เพื่อนคนนี้ครับ
ก็เก่งอยู่แล้วแข็งแรงเก่ง
แข็งแรง เดิมทีวางเกมวางแผนมาสู้ยังไงครับพี่
ก็ต่อยหมัดต่อยหมัดเตะแต่วันนี้น็อกเร็วไปหน่อยยังไม่ได้เห็นฟอร์ม
ยังไม่ได้เห็นฟอร์มนะแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่เข้าไปลุยทัวร์นาเมนต์มวยรอบ RWS ก็ถือว่า
ก็เป็นโอกาสที่ดีของเขาครับเดี๋ยวจะได้ดูฟอร์มเขาต่อไปต้องติดตามครับ
ครับผม คนนี้มาอยู่เมืองไทยนานยังพี่
อ๋อก็ เตะไทยรองเท้า
8 ปีแล้ว
โอ้ 8 ปีโอ้ย
8 8 ปี
ไอ้สม
ก็ถือว่าวันนี้โชว์ผลงานได้สวยแล้วพี่นะ
สวยครับสวยสวยมากเลยแต่เร็วไปหน่อยนะแต่
ครับ แล้วยังไม่เห็นฟอร์มแต่ถ้าเข้าทัวร์นาเมนต์นี่น่าจะเห็นฟอร์มมากกว่านี้
ใช่ใช่ ใช่ครับติดตามด้วยครับติดตามด้วย
อ่ะ ครับผมพี่ศรีสมุทรฝากติดตามค่ายมวยหน่อยครับผม
อ๋อฝากติดตาม เทนนั่งเทนนั่ง <laughs> อาดัมด้วยติดตามอาดัมด้วยครับ
อดัม อดัมอดัม อดัม ครับแล้วพี่ศรีสมุทรมีรายการยังพี่
ก็เดือน6ครับเดือน 6
เดือน 6ที่
วันลุมพินีวัน
โอเคครับพี่ผมเป็นกำลังใจให้ยินดีกับชัยชนะด้วยครับ